Justice delay is justice denied ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับเอกเทศ Agathé วันนี้เราจะมาพูดถึงนิยายสืบสวนสอบสวนที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ จากปลายปากกานักเขียนชาวไทย คุณกิติศักดิ์คงคา โดยนิยายเล่มนี้เป็นนิยายเล่มที่ 3 ของชุดฝาแฝดยอดนักสืบสารวัตรเดเมียนและนักสืบซินแคลร์ในชื่อรจเลขกัมมันต์
ซึ่งเนื้อหาที่จะพูดต่อไปนี้จะมีการสปอยเนื้อเรื่องอย่างเข้มข้นและพูดถึงตอนจบของเรื่อง หากไม่อยากถูกสปอย รบกวนทุกท่านไปอ่านมา ค่อยมาฟังพวกเราสนทนากันต่อนะคะ มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในทัณฑสถานสองคดีติดกัน ในสถานที่ซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยและระบบป้องกันความตายของนักโทษที่รัดกุมและสมบูรณ์แบบ พร้อมสัญลักษณ์ปริศนาที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ แต่อย่างไรก็ตาม เหยื่อฆาตกรรมก็ได้ทิ้งเบาะแสไว้เช่นกัน นั่นก็คือคำว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง นายตำรวจฤทธิพลและทีมสืบสวนจึงต้องปลอมตัวเข้าไปสืบคดีในเรือนจำ แต่หลังจากนั้นไม่นานกลับเกิดคดีขึ้นอีก ซึ่งเชื่อมโยงและสืบสาวไปสู่เบื้องลึกดำมืดเน่าเฟะของกระบวนการยุติธรรม
โดยในหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ จะเป็นเรื่องของรหัสลับในคดีค่ะ
คือตอนแรกที่เรารู้ว่าในเรื่องมีรหัสลับอะคือเราตื่นเต้นมากเพราะว่าชอบอ่านที่อะไรที่มันเป็นรหัสลับ แต่ว่ารหัสลับในเรื่องเนี้ยคือมันใช้ความรู้ภาษาไทยค่ะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าเราที่ไม่มีความรู้ภาษาไทยเท่าไหร่เนี่ยพยายามแกะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ว่ามันก็ยังสนุกอยู่ดี เพราะว่ารู้สึกมันว้าวมากกับการที่พอแบบไขรหัสออกมาแล้วมันแบบคือภาษาไทยมันสามารถที่จะสนุกได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เคยรู้สึกว่าภาษาไทยสนุกขนาดนี้มาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันคงจะน่าสนใจถ้าแบบมีการแปลเป็นภาษาต่างประเทศคือมันอยากรู้ว่าแบบคือมันจะแปลยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้ความรู้ภาษาไทยที่เข้มข้นมาก
ค่ะแล้วคือในมุมมองของคนที่ชอบอ่านนิยายสืบสวนที่มีการ decipher อยู่แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า รหัสลับในคดีเนี่ยถูกออกแบบมาได้อย่างดีมากเลยเขาออกแบบมาโดยที่ไม่ยากเกินไป แล้วมันก็มีความ relate กับอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนสามารถที่จะคิดได้ว่าอันนี้จุดนี้อาจจะเป็นตัวเชื่อมโยงกับสิ่งนี้หรือเปล่า แล้วเราชอบกิมมิคในความที่เอาเรื่องของการออกเสียงในภาษาไทยเนี่ยมาเชื่อมโยงกับการออกแบบรหัสลับสัญลักษณ์อะไรต่างๆ
ใช่ค่ะเราก็เห็นว่าการออกแบบรหัสแบบนี้นะคะมันทำให้คนที่แบบอยากไขตามก็รู้สึกว่าสงสัยว่าเออเนี่ยมันมีคำนี้อยู่ทั้งแบบชื่อบทชื่อตอนนะมันก็มีประกอบแล้วก็มีในแบบ dying message ก็มีเราก็เริ่มสงสัยว่ามันจะเป็นคำว่าอะไรกัน
คือส่วนตัวเราเนี่ยเรามาเริ่มที่จะไขเองจริงๆจังๆก็คือตอนที่จับสังเกตได้ของการที่เฉลยตัวอักษร2ตัว2เซตคำแรกนะคะก็คือคำว่ายศแล้วก็คำว่าตั้งนะคะโดยที่ตอนแรกเนี่ยเราก็เห็นสัญลักษณ์อยู่ท้ายเลขบทซึ่งมันตรงกับคำว่าตั้งพอดีเราก็รู้สึกว่าโอเคมันมีความตรงกันของลักษณะสัญลักษณ์เราก็เลยเริ่มต้นที่จะถอดรหัสจากตรงนั้นมาค่ะแล้วก็ลองไล่เรียงมาเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกว่ามันสนุกมากเลยที่เราได้ไขสัญลักษณ์ต่างๆ
ใช่ค่ะ ส่วนเราก็เริ่มจากการที่นายหลักชานเสียชีวิต แล้วก็ได้ทิ้ง dying message ไว้ คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ เราก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะเนี่ยสัญลักษณ์ที่ทิ้งไว้อะมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่นอนเราก็เลยต้องแบบไปดูว่าเนี่ยเสียงในภาษาไทยพยัญชนะสระมันแบบมีจำนวนหรือว่ามีอะไรที่สามารถเอามาดัดแปลงแล้วเป็นสัญลักษณ์นี้ได้ไหมแล้วเราก็สามารถแบบเริ่มมาเทียบได้แล้วก็ได้ลองไขรหัสตามค่ะ
ค่ะในส่วนของเรานะคะก็คือจะเป็นพวกที่เสพเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามที่จะไขรหัสแต่ว่าเราพยายามแล้วเราก็พบว่าเราไขไม่ได้งั้นเราก็เลยปลงแล้วก็ไปตามเสพเนื้อเรื่องเอาซึ่ง แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้พยายามไปไขรหัสแต่เราก็ยังคงรู้สึกสนุกกับเนื้อเรื่องที่ผู้เขียนเนี่ยพยายามที่จะนำเสนอให้กับผู้อ่านได้อ่านกันค่ะ
ค่ะในส่วนต่อไปนะคะเราจะพูดถึงเนื้อเรื่องนะคะมีการสะท้อนถึงสถานการณ์สังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะในส่วนแรกจะเป็นเรื่องของเสรีภาพในการชุมนุมค่ะ
สำหรับเสรีภาพในการชุมนุมนะคะอย่างที่ท่านผู้อ่านที่ได้อ่านมาแล้วนะคะก็จะเห็นว่าในนิยายตอนเปิดเรื่องเนี่ยมันจะมีการจับกุมนะคะผู้ที่ได้ไปเข้าร่วมการชุมนุมนะคะซึ่งเรามองว่าการชุมนุมเนี่ยมันเป็นเสรีภาพอย่างหนึ่งซึ่งสามารถทำได้นะคะตามระบอบประชาธิปไตยนะคะโดยที่เสรีภาพเรื่องการชุมนุมเนี่ยมีรับรองไว้ทั้งในรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็ใน ICCPR นะคะซึ่งเป็น กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางแพ่งและก็ทางการเมืองค่ะเราเนี่ยไม่ควรที่จะถูกจับกุมนะคะเพียงเพราะว่าเราเนี่ยได้ไปเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองเพื่อแสดงออกซึ่งความคิดนะคะแล้วก็เจตจำนงของเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวละครในเรื่องคือมีถึงสองคนเลยที่แบบโดนจับกุมเพราะคดีการเมือง คือโชคดีที่คนแรกเนี่ยเขาอาจจะมีเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาสามารถที่จะถูกปล่อยตัวออกมาได้ แต่คนที่สองอ่ะคือเขาถึงขนาดถูกขังคุกแล้วก็ตายอยู่ในคุกเลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่าหดหู่มาก
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเรายังต้องถูกดำเนินคดีด้วยการที่เราเข้าร่วมการชุมนุมเนี่ยประชาธิปไตยของเราเนี่ยจะงอกเงยได้อย่างไร
คือจริงๆอ่ะเรามองว่าตรงส่วนเนี้ยมันสามารถสะท้อนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีนักโทษในคดีการเมืองอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยแล้วมีหลายท่านที่ถึงกับเสียชีวิตในระหว่างที่โดนจับกุมด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการยกประเด็นนี้เข้ามาในนิยายได้แบบดีเยี่ยมเลยมันเข้ามาอยู่ในนิยายได้ลงตัวแล้วไม่มีความยัดเยียดทั้งยังสามารถที่จะบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้อีกด้วยค่ะ
มันดูแนบเนียนไปกับเนื้อเรื่องดี รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ก็เป็นประเด็นที่แบบรู้สึกใส่มาเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างจะสะท้อนสังคม
ใช่เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าชวนให้เราฉุกคิดเพราะว่าในเหมือนปีที่ผ่านๆมาเราก็จะเห็นข่าวตลอดเรื่องผู้ชุมนุมเนี่ยที่เขาโดนจับเนื่องจากเขาได้ไปเคลื่อนไหวสิทธิอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องเหมือนกับสังเวยชีวิตเพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมตรงนั้นซึ่งเรามองว่าไม่ควรมีใครต้องสังเวยชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัวเขาเนี่ยได้มาซึ่งเสรีภาพ
ซึ่งเขาควรจะมีอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ใช่
อืม ตรงนี้เราก็เห็นด้วยค่ะว่าทุกคนควรจะมีสิทธิ์ที่จะทำโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงชีวิตแบบนั้นนะคะ ค่ะในประเด็นต่อไปที่เราจะพูดคุยกันนะคะจะเป็นปัญหาในการดำเนินกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ค่ะ คือในเรื่องนี้คือเราเห็นว่ามันมีคดีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคดีของพงชัย คือพงชัยเหมือนเขาไปอยู่ในเหตุการณ์ชุลมุนต่อสู้ใช่ไหม ทีเนี้ยเหมือนว่า เขาก็เลยโดนคดีว่าเขาเป็นตัวการในการที่แบบทำให้ ผู้ที่ตายคือเขาตายไป ก็คือเหมือนเป็นคนที่ฆาตกรรมทั้งที่แบบเขาอาจจะไม่ได้ทำผิด เพราะว่าในตัวบท
ในหนังสือเนี่ยมันได้บรรยายว่าเขาถูกวางแผนซ้อนให้แบบ
ใช่ ใช่ในหนังสือ
ไปอยู่ในเหตุการณ์ตรง
ซักทอด
ใช่ก็คือมันเหมือนมีคนวางแผนฆาตกรรมเอาไว้แล้ว
นั้นแล้วก็
แล้วก็แบบ ทำให้มันดูกลายเป็นเหตุชุลมุนต่อสู้ทั้งที่ มันไม่ใช่ แล้วพงชัยเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนฆาตกรรม ดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าถ้าผู้พิพากษาเนี่ยเขาได้มีการสืบพยานให้มากกว่านี้
ใช่
หรือว่าได้มีการแบบสืบจนสิ้นสงสัยเนี่ย พงชัยก็คงจะไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพที่เขากลายเป็นจำเลย แล้วก็ถูกพิพากษาจำคุกขนาดนี้
อืม
เขาควรจะแบบได้รับ การแบบพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาอะไม่ใช่คนฆ่า แล้วมันก็มีคนที่เป็นคนฆ่าจริงๆ ก็คือวางแผนไตร่ตรองเอาไว้แล้ว
ค่ะซึ่งสำหรับเรื่องการพิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยเนี่ยถ้าสมมติว่าศาลเนี่ยได้มีการสืบพยานต่อไปแล้วพบว่าพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะรับฟังว่าเขาคนนั้นก็คือนายพงษ์ชัยเนี่ยกระทำความผิดจริงศาลเนี่ยก็ต้องยกประโยชน์ให้กับจำเลยโดยให้ศาลเนี่ยพิพากษายกฟ้องไปซึ่งในกรณีเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าศาลได้สืบพยานต่อไปอย่างที่เพื่อนว่าเนี่ยก็คงจะรู้ได้
อืม อืม อืม
ใช่
แล้วก็ไม่ควรจะเร่งกระบวนการยุติธรรมจนทำให้แบบจำเลยเขาอาจจะต้องสารภาพเพื่อที่จะอาจจะลดโทษหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น มันควรจะแบบวางหลักไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
ใช่แล้วก็ในตอนที่มีการแบบตำรวจได้สอบสวนเนี้ยตำรวจก็มีพูดบ่อยๆว่าแบบเนี่ยถ้าสารภาพได้รับการลด
ลดโท
ลดโทษ
โทษ
ษอืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาอะรู้สึกว่า เขาต้องสารภาพไปเถอะเพราะว่าถ้าเราไม่สารภาพเนี่ยเราก็คงจะจำคุกนานกว่านี้บางทีเขาอาจจะไม่มีความหวังอะว่าแบบมันก็คงจะสืบต่อไปจน
สารภาพไปเถอะ
ไม่รู้อยู่ดีอะว่าใครเป็นคนกระทำความผิดจริงกันแน่งั้นเราก็รับๆไปให้มันจบๆละกันอย่างนั้นก็ได้ลดโทษทำนองเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นปัญหาที่เรารู้สึกมันควรจะแก้ไข
แล้วก็ในประเด็นต่อไปนะคะจะเป็นการพูดถึง ชีวิตในเรือนจำนะคะชีวิตในคุกหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเรือนจำค่ะในประเด็นแรกเนี่ยเราจะพูดถึงการค้าขายยาเสพติดกันก่อนเลยในเรื่องของการค้าขายยาเสพติดเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยก็จะมองว่าในเรือนจำเนี่ยมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมีการตรวจตาหรือว่าตรวจค้นตัวก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยมันจะมีการค้าขายยาเสพติดได้ยังไงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีการค้าขายยาเสพติดเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะมันไม่ใช่แค่การค้าขายยาเสพติดแต่ว่ามันเป็นการที่เราเนี่ย
อืม
ซุกซ่อนเอาอุปกรณ์ลักลอบเอาเข้าไปใช่โดยผ่านเรื่องต่างๆโดยในข่าวเนี่ยเราก็เห็นมีกันอยู่ทั่วไปเลยว่ามันจะมีกรณีที่นักโทษเนี่ยแอบเอายาเสพติดหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเข้าไปค่ะอย่างเช่นกรณีที่นักโทษเนี่ยนะคะจะซุกซ่อนยาเสพติดไว้ในขาหมูพะโล้ค่ะหรือว่า
ลักลอบเอา
คือเราสงสัยมากว่าเขาสามารถที่จะซุกซ่อนในขาหมูพะโล้ได้ยังไง
คือซื้ออาหารมาฝาก
คือแบบญาติซื้ออาหารขาหมูพะโล้มาฝากอย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็มียาเสพติดอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะโดยแบบคดีส่วนมากมันจะเป็นกรณีนี้หมดเลยที่ญาติเนี่ยเขาจะซื้อกับข้าวมาให้นักโทษที่อยู่ในเรือนจำค่ะแล้วก็ซุกเอายาเสพติดเนี่ยเข้ามาอยู่ในห่อข้าวหรือว่าอยู่ในเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะจะเป็นกรณีนี้ค่อนข้างที่จะมากเลย
อื ม โอ้
ใช่อย่างเช่นผัดกะเพราไข่เจียวแล้วก็เคยได้ยินใช่แล้วก็เคยได้ยินเหมือนกันว่ามันมีการลักลอบนำเข้าด้วยวิธีแบบนี้
จริงเหรอ ซึ่งในตัวเรื่องคือมันเป็นการแบบ
มีการกินเข้าไป
กิน
ใช่ คือตอนที่เราอ่านเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าว้าวมากเพราะว่า
อืม
วิธีการที่เขาพยายามเอายาเสพติดเนี่ยกลับเข้าไป
เรือนจำ
ในเรือนจำเนี่ยมันเป็นวิธีที่สำหรับเราอ่ะมันรู้สึก
สุดโต่งมาก
อ่า
ว่ามันใช่มันสุดโต่งแล้วมันก็ล้ำมากแบบเขาเราอ่ะไม่คิดว่าเขาอ่ะ
เราไม่คิดใช่
จะใช้ความพยายามขนาดนั้นด้วยวิธีการนี้ซึ่งก็คือวิธีการที่เขาแบบเอายาเสพติดอ่ะ
อืม
ไปใส่ไว้ในถุงยางอนามัยแล้วเขาก็กลืนเข้าไป
อืม
ปกติเราจะแบบได้ยินว่าซุกซ่อนอยู่ในอะไรสักอย่าง เช่นอาจจะในรูทวารหรือว่าใ
อาหาร
อืม
นช่องคลอดทำนองเนี้ย
แต่ไม่คิดว่าจะกิน
ใช่ไม่คิดว่าจะกลืนเข้าไปเลย อันนี้คือสำหรับเราคือเราว้าวสุดๆเลยใช่ค่ะ
ส่วนสำหรับเราคือเราว้าวที่ อ่ะเราอะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีคดียาเสพติดในคุกเยอะขนาดนี้ คือเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่
เปิดโลก
ใช่เปิดโลกเราเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องในคุกที่นอกจากเรื่องยาเสพติดที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมว่ามันมีการที่พยายามเอาเข้าไปตลอดซึ่งก็คิดว่าทางเรือนจำก็น่าจะพยายามมีมาตรการแต่ก็ถ้าคนเขาอยากจะต้องการเขาก็คงหาวิถีทางเอาเข้าไปได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ควรมีการป้องกันมีมาตรการแน่นหนากว่านี้ก็เรื่องนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ปัญหาในสังคมนี้มันก็มีเยอะกว่าที่เราคิดจริงๆ
อืม
อ่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะต่อมานะคะที่ประเด็นที่อยากจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลค่ะเพราะว่าเนื่องจากในเรื่องเนี่ยเขาก็ได้มีการบรรยายว่าเนี่ยนะถ้าคนที่จะป่วยเนี่ยต้องแบบอาการหนักมากเลยกว่าที่จะได้เข้าถึงการแพทย์ซึ่งเรารู้สึกว่า
ใช่
คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักโทษแต่สิทธิ์ในการรักษาเนี่ยมันก็ควรจะเข้าถึงทุกคนแล้วก็ควรรักษาให้ทันอย่างทันท่วงทีเหมือนในเรื่องก็จะมีบรรยายอีกว่านานๆทีเนี่ยถึงจะมีแพทย์ประจำมาตรวจดูซึ่งเรารู้สึกว่าคนในคุกเนี่ยมันน่าจะล้นมากกับแพทย์ไม่กี่คนที่เรือนจำมีให้เราก็รู้สึกว่าการที่จะเข้าถึงการแพทย์เนี่ยมันควรจะได้รับการเข้าถึงง่ายกว่านี้ไม่ใช่เพียงแค่บางคนที่แบบมีเส้นมีสายหรือว่าแบบมีสิทธิอะไรพิเศษกว่าคนอื่นก็เลยได้รับการรักษาพยาบาล
อืม อืม
ใช่เรารู้สึกว่าการเข้าถึงการรักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นสิทธิแบบขั้นพื้นฐานเลยที่ทุกคนต้องสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย
ใช่ อืม
อืม
ใช่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
อืมมันไม่ควรเป็นสิทธิพิเศษ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็คงจริงที่แบบมันเป็นอะไรที่เข้าถึงยากเพราะว่าไม่งั้นในคุกก็คือเขาก็คงไม่สามารถจะไปประชุมกันที่ห้องพยาบาลได้โดยราบรื่นขนาดนั้นถ้าเกิดว่ามันเข้าได้ง่ายอะ
อืม
ใช่
แล้วก็ในนี้เขาก็ทำให้เรารู้ถึงแบบเรื่องวิถีชีวิตภายในเรือนจำว่าแบบเนี่ยเขาได้แบบ ตื่นมามานั่งฟังเรื่องเกี่ยวกับทางศาสนาก่อนกินข้าวก็จะมีการพูด
เหมือนกับเป็นคำพูดที่เขาต้องพูดก่อนกินข้าวเพื่อที่จะสำนึกบาปกรรมของตนเองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่มีบาปกรรมว่าตัวเองเป็นผู้กระทำความผิดนะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่ามองในมุมบางคนที่เขาจำคุกด้วยการที่เขาเป็นแพ้รับบาปหรือเขาไม่ได้กระทำความผิดจริงใดๆเนี่ยมันเหมือนกับตอกย้ำ
อืมใช่ อืมอืม จริง
สร้างบาดแผลให้จิตใจ
อื
ใช่ใช่
รู้สึกว่าถูก
ใช่
ใช่
ม
ตอกย้ำอะไรบางอย่าง
ว่าเขาเป็นคนบาปทั้งที่เขาไม่ได้ผิดเลย
ใช่บางทีมันอาจจะสร้างความโกรธแค้นให้กับคนคนนั้นก็ได้ว่าทำไมฉันต้องมารับโทษด้วยทั้งที่ฉันไม่ผิดต้องมา
อืม
อืม
กล่าวคำปฏิญาณแบบนี้ด้วย
แล้วเราอยากรู้ว่าสำหรับทุกคนคือแบบคิดว่ามันจะช่วยได้จริงๆเหรอการที่บอกว่าตัวเองเป็นคนบาปในทุกๆวันคือมันสามารถที่จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นคนดีของสังคมได้จริงๆเหรอ
รู้สึกว่าคุกมันคนที่เข้าไปอ่ะเขาก็น่าจะมีความคิดในเชิงลบกับตัวเองกับสังคมกับทุกอย่างอยู่แล้วเขาไม่น่าจะแบบเข้าไปแล้วแก้ง่ายได้ขนาดนั้นมันรู้สึกว่ามันต้องแก้ตั้งแต่ต้นตอ
อืม ของปัญหาใช่แล้ว
ของปัญหา
ซึ่งก็คือการบำบัดฟื้นฟูซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของการจำคุก
ซึ่งจริงๆในเรื่องก็จะแบบมีการเล่าถึงว่ามันจะมีช่วงเวลาให้แบบฝึกวิชาชีพก็คือก็เข้าใจได้ว่าโอ้เราก็ได้รู้ว่าอ๋อในคุกเนี่ยคือเขาเข้าไปเขาก็ไม่ได้ไปนั่งเฉยๆไม่ได้นอนอ่ยู่ในคุกเฉยๆอ๋อเขามีการแบบ
อืม เออใช
มีการทำฝึกวิชาชีพทำงานไปทำรองเท้าแบบที่ตัวเอกของเราตินได้ไปทำจนแบบได้ฝึก
อืม
skill มีงานละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆก็แบบโอ้
ใช่
เราก็แบบสามารถมีแนวทางในการออกจากคุกแล้วได้ไปใช้ชีวิตต่อได้เราได้ฝึกอาชีพต่างๆ
ใช่
ปลูกผักปลูกอะไรทำให้อยากเริ่มทำอาชีพเมื่อออกจากคุกก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่เราได้รู้จากหนังสือเล่มนี้
อืม
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีปัญหาคนทั่วไปอ่ะจะมองว่าคนที่เขาพ้นโทษออกไปอะเขาเป็นคนน่ากลัวแล้วก็ไม่อยากที่จะจ้างเขาซึ่ง
อืม อืม อื ม
สุดท้ายเราจะทำให้เขาเป็นคนแบบไม่มีงานทำ
ใช่ก็มีปัญหา
แล้ว ใช่มันก็อาจจะทำให้เกิดแรงจูงใจของเขาอะว่าไปก่ออาชญากรรมขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นปัญหาวนเวียนที่แบบแก้ไม่หายสักที
อืม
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 แต่เราก็รู้สึกว่าอาชีพที่ควรจะฝึกให้ทำมันควรจะเป็นอาชีพที่อาจจะมีคนทดแทนได้ยากมากกว่านี้เพราะว่าการเป็นช่างรองเท้าคือก็อาจจะมีคนยังทดแทนได้อยู่หรือว่าทำกาแฟสอนทำกาแฟมันก็ยังมีคนอื่นที่ยังสามารถทำได้อยู่มันควรจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเช่นแบบอาจจะเป็นการเขียนโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่ เช่นแบบที่เกาหลีมันอาจจะมีแบบการฝึกอาชีพที่มันล้ำกว่านี้เพราะว่าการออกไปแล้วเขาเป็นเหมือนแบบอาชีพที่ธรรมดาคือมันก็มีคนทดแทนเขาได้ตลอดเขาไม่จำเป็นต้องจ้างคนที่มีคดีติดตัวก็ได้มันเลยควรจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาออกไปแล้วอ่ะเขาเป็นที่เป็น
ใช่
ที่
ความต้องการของสังคม
เป็นที่ต้องการ
ต้องการของสังคม
มากกว่านี้
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน
เพราะว่าส่วนใหญ่ไงตลาดแรงงานส่วนใหญ่เขาก็คงแบบถ้าเลือกได้เขาก็ไม่อยากรับถึงแม้ว่าจะมีการยื่นสิทธิพิเศษอะไรให้แต่ว่าถ้าชั่งน้ำหนักยังไงคนส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกคนที่ไม่มี
ใช่
ไม่มีคดีความติดตัว
ประวัติ
ใช่
มากกว่า
อืม
ใช่เราก็เห็นด้วยต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของผู้ต้องขังกันดีกว่าผู้ต้องขังในเรือนจำนะคะก็จะมีผู้ต้องขังอยู่ประมาณ2แบบด้วยกัน นั่นก็คือผู้ต้องขังที่คดีสิ้นสุดแล้วกับผู้ต้องขังที่เป็น
อืม รอการพิจารณาอยู่
ใช่เป็นผู้ต้องขังที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาซึ่ง
ในระหว่างการพิจารณา เขายังเป็นจำเลยอยู่นั่นเอง
ใช่ใช่ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มองว่าเป็นปัญหาที่ตอนเนี้ยก็เหมือนกับกำลังผลักดันกันอยู่แล้วกันเนาะคนที่ศาลเนี่ยยังไม่พิพากษาถึงที่สุดว่าเขากระทำความผิดเนี่ยเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อืม
การที่
อืม
ให้เขาไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ใช้ชีวิตแบบผู้ต้องขังมันเหมือนกับการที่มองว่าเขาอะเป็นคนที่กระทำผิดไปแล้ว
ใช่มันเป็นการเหมือนกับ
อืม
เหมารวมไปแล้วว่า
ใช่
อืม
เป็นประเภทเดียวกันแล้วก็ให้อยู่ในที่ที่เดียวกันซึ่งมันควรจะไม่เป็นเช่นนี้
มันควรจะแยกกันให้มากกว่านี้เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ถูกศาลพิพากษาเลย
แล้วถ้าสมมุติว่าศาลพิพากษาแล้วเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริงเนี่ยการที่เขาไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
สังคมแบบนั้น
มันก็เหมือนกับเขาอะ โดนขังคุกฟรีอะ
ใช
อืม
โดน่ขังคุกฟรีมันรู้สึกเหมือนเขาเสียเวลาชีวิตเสีย
ไม่ยุติธรรมกับ
จริง
นั่นนู่นนี่ไม่มีมาตรการอะไรที่จะเยียวยาเขาได้เลย
เขา ถูกต้อง
ใช่แล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่มากๆแต่ว่าอันนี้เราก็มาพูดเพิ่มเติมเนาะให้ความรู้แล้วก็มีถกเถียงกันจะได้แบบเป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางมากขึ้นละกันเรื่องปัญหาในเรือนจำ
อืมอืมอืม อืมก็เป็นการเสริมสร้าง awareness ในวิถีทางหนึ่งละกันนะคะค่ะในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงฉากที่ประทับใจกันดีกว่า
อืมอ่ะมาถึง
มา
อ่า
อะไรที่ดูแบบ
ทุกคนอาจจะรอคอยสิ่งนี้หรือเปล่า
หรือเปล่า
ใช่ก็คือในเรื่องนี้นะคะในตอนจบเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตินเนี่ยตอนแรกช่วงเริ่มเรื่องเขาก็จะมีความแบบเวลาคนพูดถึงเรื่องการเมืองการชุมนุมการเรียกร้องเสรีภาพเขาก็จะดูแบบดูนิ่งๆแล้วก็ดูแบบ
อืม
ก็เป็นไปตามกฎหมาย
ใช่กฎหมายเป็นยังไงมัน
อืม
ใช่ใช่แบบนั้นแหละจับผู้ชุมนุมทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยมันผู้ที่ชุมนุมเขาก็แค่เรียกร้องสิทธิ์ของเขาตามที่เพื่อนได้พูดไปในช่วงต้น
ก็ควรเป็นแบบนั้น
อืม
แต่เหมือนพอตินเนี่ยเข้ามาในเรือนจำนี้แล้วก็ได้เห็นอะไรต่างๆมากขึ้นเราก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตินว่าตินเนี่ยมีมุมมองที่เปลี่ยนไปซึ่งเป็นในทางที่ดีแล้วเรารู้สึกแบบประทับใจกับการเติบโตของตัวละครนี้
ใช่ ใช่ รู้สึกว่าเขามีความตระหนักถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆมากกว่า
ใช่การที่เขาเป็นแค่ผู้เฝ้ามองอ่ะมันอาจจะทำให้เขาไม่ได้มีความลึกซึ้งมากพอ
อื
ถึงปัญหาที่เกิด
ในการ
ม
ขึ้น
ปัญหาคนที่เขาต้อง
มาเจอ
อยู่ในเรือนจำเจอ
เหตุการณ์แบบนั้นจริงๆเขาจะรู้สึกยังไงสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงเหมือนตินเนี่ยแค่มาอยู่วันแรกก็รู้เลยว่าสภาพจิตใจมันแย่ลงขนาด
อืม
อืม
ไหน
ถึงกับนอนไม่หลับ
อืม
ใช่
ใช่เขานอนไม่หลับกันไปหลาย
แล้วถ้า
แล้วคน
คืน
เออ
ที่เขาอยู่มาเป็นสิบสิบป่
คนใช จิตีใจเขาจะเป็นยังไงบ้าง
คนที่เขาไม่ได้อืม
ทั้งที่เราก็เป็นคนเหมือนกัน
ใช่เราก็เลยประทับใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนท้ายก็คือเขาไปสักมา
ใช่เราก็เลยแบบอุ๊ยมานั่งเป็นปริศนาให้เราได้แกะอีก
อ๋อใช่ก็
<laughs> ใช่ไม่เฉลยไม่
อ๋อเพราะเขาไม่
เขา
เฉล
เฉลยจริง
สัก
ย
สักว่ายังไง
ใช่ใช่
สักเป็นตัวอักษรเพราะว่าเนี่ยสืบมาทั้งเรื่องแล้วรู้หมดแล้วเนี่ย
นะ ใช่ ซึ่งเราชอบมากๆรู้สึกมันเท่มากอ่ะตรงนี้
ใช่ รู้สึกว่าแบบมันมี impact บางอย่างจบแบบให้เรามานั่งไขแล้วสิ่งนั้นก็ได้เป็นคำว่าแด่ทุกเหยื่ออธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เราอ่านมาทั้งเรื่องว่าเราอ่ะไม่
อ่า
เราเห็นคนที่แบบได้รับความยุติธรรมแล้วเขาก็แบบบางครั้งเขาก็ได้เสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาด้วย
อืมใช่ ใช
อืม
ซ้ำซึ่งทำเป็นเรื่อง
่
อืม
ที่ทำให้เรารู้สึกแบบมันหดหู่
อืม
ว่าแบบเหยื่ออธรรมทำไมเขาต้องแบบมาเสียชีวิตเพราะ กฎหมายมันไม่ยุติธรรม
อื
อืม
พอตินเนี่ยเขาสักแบบนี้ตอนท้ายเล่มแล้วเราไปแกะมาแล้วรู้สึกโอ้มันแบบอิมแพคกับใจ
ม
ใช
มากว่าแบบ
่
มันน่าประทับใจที่แบบตัวละครตินเนี่ยเติบโตมาได้
ใช่ ได้ดี
ดี
แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับให้คนที่ดูแล้วว่ามันต้องไขยังไงได้มีส่วนร่วมใน
ใช
อื
การ
่
ใช
ไข
ใช่รู้สึก่สนุกรู้สึกเฮ้ยเราไขได้สักทีจากที่แบบแกะไม่
ม
โอ้ทั้งเรื่องเป็นการจบที่อิ่มเอมใจ
ได้มาตลอดทั้งเรื่องอ่ะ ใช่อยากสักบ้าง
อ้าว
โอ้
ค่ะแล้วที่มากันที่ฉากต่อไปกันดีกว่า
ที่ประทับใจกันนะคะ
ฉากต่อไปที่ประทับใจของเรานั่นก็คือฉากที่นายตำรวจรติพลเนี่ยพาพงชัยกลับไปบ้านหลังจากที่เขาพ้นโทษจำคุกแล้ว มันเป็นฉากที่ติดอยู่ในความทรงจำของเราแบบเรื่อยมาหลังจากอ่านจบ เขาบอกว่าฝาแฝดยืนมองหน้ากันขณะเสียงความโศกเศร้าของลูกชายคนหนึ่งยังขับกล่อมนาฏกรรมแสนเศร้าให้ดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงของพงชัยพร่ำขอโทษคนเป็นแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังวนเวียนติดตามห้วงสำนึกของชายทั้งสองไปทุกที่ แม้จะออกจากบ้านแล้ว แม้จะออกจากชุมชนนั่นแล้ว แม้จะขับรถออกมาไกลแล้ว แต่คำอ้อนวอนสุดท้ายของพงชัยก็ฝากรอยประทับบางอย่างไว้ข้างใน มันแสดงให้เห็นว่าตัวพงชัยเนี่ยเขาเศร้าโศกเขาแตกสลาย เขาสูญเสียแม่ซึ่งเป็นครอบครัวคนเดียวของเขา
อื ม
แล้วเขาอ่ะก็ไม่มีโอกาสได้ขอโทษแม่ต่อหน้าตอนที่เขาได้
อืม อืมอืมอืม
พ้นโทษจำคุกแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำมาตลอดตอน
ใช
อืม
่
ที่
อืม
เขาอยู่ในคุก
ใช่เพอเขาพูดมาตลอดเลยว่าแบบเออเขาอยากติดต่อแม่อะไรอย่างนี้
เขาสำนึกผิดเขาอยากเจอหน้าแม่
อืม
ใช่แล้วยิ่งเขาอ่ะต้องรับโทษจำคุกแม้ว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดอีกมัน
มันยิ่งน่าเศร้ามากเลยอ่ะ
มันเศร้ามันแตก
จริงค่ะ
เขาเหมือนเสียเวลากับการอยู่
สลายอ่ะ
ใช่
ในคุกแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับแม่ตัวเองเลยอ่ะ
เขาควรมีเวลากับแม่ใช
ใช
ใช่่
่
นั่นแหละค่ะมันเลยเป็นปัญหาของกระบวนการยุติธรรมในปัจจุบัน
แล้วมันก็คงจะทิ้งความรู้สึกผิดข้างในของเขาไว้แบบตลอดไปอ่ะ
อืมอืมอืม
ว่าเราไม่มีโอกาสมาขอโทษแม่อีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ใช่เป็นฉากที่เศร้า
ใช่ แล้วก็ฉากอีกฉากที่เรารู้สึกประทับใจก็คือมันเป็นตอนแบบตอนที่มีการบู๊เล็กๆน้อยๆของนะของนายตำรวจรติพลซึ่งก็คือตอนที่มันมีคนร้ายเนี่ยแอบตามรติพลไปแล้วรติพลเนี่ยเหมือนก็รู้ตัวเขาก็เลยไป
สัญชาตญาณตำรวจ
อืมก็ต้องมีการหลบ
ใช่ก็เลยไปหลบมุม
อ๋อมีความแบบ
แล้วก็มีการใช้ท่าทางต่างๆ <laughs> ในการที่จะแบบจับคนร้ายกดลงก็ใช้ปากกา
คือมันตื่นเต้น
อ่ารู้สึกแบบโอ้
จี้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นฉากบูที่รู้สึกว่าอุ้ยนายตำรวจคนนี้เท่จังเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนมีความเท
เฮ้ยเขาก็เก่งนะเนี่ยแต่ทั้งที่
่ ใช่มีความเท่
เออ
เขาดูหดหู่
ความเก่งความหล่อมาจาก inner บางอย่าง
รู้สึกว่าเขาก็มีอะไรเขาไม่ใช่แบบเออนายตำรวจธรรมดาหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่นายตำรวจธรรมดาเป็นนายตำรวจฝีมือดีอ่า
เออ แล้วใครมีฉากประทับใจอะไรอีกไหมคะ
จริงจริงๆอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะประทับใจฉากที่นายตำรวจรติพลเนี่ยพาพงชัยกลับไปหาแม่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าความเศร้ามันยังคงแบบ linger อยู่ในใจเราอยู่เลยโอเคต่อไปมันจะเป็น
ประโยคที่รู้สึกว่าประทับใจว่าแบบ
เป็นประโยคที่ประทับใจ
ประโยคเนี้ยมันติดอยู่ในความรู้สึกห่ลังอ่าน
ใช
ใช
ว่าแบบมันประโยคที่แบบโ
่
เราชอบ
ห
ใช่ค่ะก็คือเป็นประโยคที่ว่าแดดเช้าคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกหลังเรือนจำและแดดปลอมในเรือนนอนก็คือโทษทัณฑ์อันไม่มีจุดสิ้นสุดอันนี้น่าจะเป็นประโยคแรกๆที่เราได้พบเจอในช่วงแรกของนิยายเลยมันเป็นเหมือนอาจจะเป็นความรู้สึกของรติพลเองด้วยแหละที่เพิ่งเข้าไปอยู่ใน
เรือนจำจริงๆว่ามันเป็นยังไง
เรือนจำใช่ เพิ่งเข้าไปอยู่ในแบบสภาพการแบบนั้นแล้วก็ได้รู้เลยว่าโอเคสภาพที่เราต้องไปอยู่ท่ามกลางความสิ้นหวัง
มันเหมือนกับว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่เราเห็นทุกวันจนแบบมันเป็นความเคยชินไปแล้วกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าขึ้นมา
อืม ใช
ทั้งที่ปกติเรามองว่าเอ้ยแดดมันก็ปกติป่ะตื่นมาก็
่
มันมีทุกวัน
เจออะ
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วว่าต้องไปอยู่ในแดดปลอมก็คือไฟของในเรือนจำนะคะที่เปิดติดอยู่ตลอดเวลา
ทำให้เรานึกภาพออกเลยว่าเนี่ยถ้าเราได้ไปแบบอยู่ในสถานที่แบบนั้นเราก็น่าจะหดหู่เหมือนกันที่แบบเนี่ยแสงแดดในชีวิตจริงกับแสงแดดในคุกแสงแดดมันไม่ใช่แดดด้วยซ้ำมันคือแสงแค่เป็นแสงไฟ
อืม แสงไฟ
ที่เปิดตลอดรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าเศร้า
แล้วประเด็นคือเราอาจจะแทบไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยด้วยซ้ำหรือเปล่า
อ๋
ใช
เพราะเราต้องขึ้
่
อ
นเรือนนอนตั้งแต่แบบ
ช่วงเย็น
ใช่มันค่อนข้างน่าหดหู่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติมากที่แบบคนเราจะเห็นโอ้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแต่อันนี้เหมือน
อืม
เป็นการแบบ
เราอาจจะเห็นแต่แสงพระอาทิตย์แล้วก็แสงปลอมในยามกลางคืนอะ
ใช่เหมือนเราแบบใช้ชีวิตซ้ำๆวนๆอยู่ในที่เดิม
การที่เราสูญเสียอะไรบางอย่างไปอ่ะมันค่อยมาทำให้เราตระหนักว่าแบบสิ่งนั้นมันสำคัญไง
อืม อืมว่าสิ่งนั้นมันล้ำค่าขนาดไหนเนาะ
อืม
แล้วมันก็รู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเออมันถูกคุมขังอยู่จริงๆถูกจำกัดอิสรภาพจริงๆเวลาที่มันอยู่ในคุกด้วยเช่นแบบการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยคือทั้งที่มันเป็นเรื่องที่โอเคถ้าเราอยู่ข้างนอกแล้วไม่ถูกจำกัดอะไรอะเราอ่านอะไรก็ได้เราจะอ่านตอนไหนก็ได้แต่ว่าพอไปอยู่ในคุกอะ
อืม อืม
มันดูได้สิทธิพิเศษในการอ่านใหม่เราจะต้องมีการลงชื่อซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เราจะอ่านตอนไหนก็ได้มันมีเวลาจำกัดสำหรับเรา
ลงชื่อ อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่น่าหดหู่เหมือนกัน
อืม
แต่ก็เข้าใจว่าโอเคมันจะต้องมีการ จำกัด
มีวินัยอะไรในเรือนจำที่แบบเขาต้องจำกัดเอาไว้
อืม ก็เพื่อความปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่
ในเรื่องเนี่ยมันทำให้เห็นแบบชีวิตในเรือนจำได้ค่อนข้างแบบชัดเจนเลยว่าแบบถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำคงอยู่ไม่ได้
โอเค
ฉากประทับใจของเราก็คือเป็นเรื่องที่แบบผู้เขียนอ่ะเขาหาข้อมูลมาเป็นอย่างดีมาก
อ่
อ่า
เรื่องแบบระบบรักษาความปลอดภัยอ่ะของในเรือนจำเช่นอย่างส้อมอย่างเงี้ยอย่างช้อนอ่ะเขาจะใช้แบบพลาสติก
า
ใช
อืม
ป้องกันการที่นักโทษอ่ะจะเอาไปเหมือนกับ
่
ใช
ไป
ทำเป็นอาวุธ
่
ใช่ใช่ใช่
ทำเป็นอาวุธไปขัดให้มันแบบมีความคมอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเรื่องของ
อืม อื ม
ห้องน้ำแม้ห้องน้ำที่เหมือนกับมีประตูแค่ประมาณแบบระดับเอวอ่ะเหมือนกับป้องกันการก่ออาชญากรรม
อืม อืม อืมอืม
ข้างในห้องน้ำเพราะว่าถ้าสมมติประตูมันปิดทึบไปหมดเลยเราจะไม่รู้หรอกว่าข้างในอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
ก็เลยต้องแบบมีการเปิดโล่งให้เห็นหรือว่าเป็นส้วมเป็นส้วมที่แบบส้วมนั่งอ่ะ
ส้วมหลุมเฉย
ส้วมหลุมใช่อย่างส้วมหลุมเนี่ยมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการป้องกัน
การลักลอบเอาของไปแอบไอ
อ๋อ
ใช
ใช
ซ่อนอะไรแบบ
่
่
นี้
เพราะว่าถ้ามันเป็นชักโครกเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบว่า
มีซอกมีช่องให้แอบ
ใช่อาจจะเป็นในสายชำระไหมหรือเป็นเหมือนกับ
ก็ต้องเ
โถน้ำใช่ไหมที่อยู่ข้าง
โถน้
ป็นการ
ถังน้ำถังน้ำ
ำถังน้ำข้าง
ป้องกัน
อืม
หลัง
ให้ได้มากที่สุดว่าจะไม่มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นภายในเรือนจำ
ๆอืม ใช่ อืมแล้ว
พวกของมีคมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาเก็บหมดเลยไม่ให้มีอะไรที่สามารถเอาไปทำเป็นอาวุธได้
อืม อืม
อืม
อืมก็รู้สึกว่ามันแบบอธิบายรายละเอียดเก็บรายละเอียดเรื่องราวในคุกได้ดีมาก
ใช่เราก็รู้สึกว่าผู้เขียนเขาไม่ได้พยายามยัดเยียดแต่ว่าค่อยๆเหมือนกับใส่เข้ามา
เราเรื่อง
อ๋อมันเป็น
อืมให้เรา
ให้เรารู้
ธรรมชาติ
ใช่
เข้าใจไป
มาก
ใช่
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 เอง
มัน
มันรู้สึกว่าแบบทำให้เราได้ซึมซับว่าเนี่ยภายในคุกเนี่ยมันเป็นยังไง
เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นอกจากภาษาจะสวยมันก็ทำให้เห็นถึงการหาข้อมูลที่ดีมาก
เราชอบนะเราประทับใจกับนิยายหรือการเขียนหนังสือที่แบบมันมีข้อมูลที่
อืม
อาหาม
จริงแล้วก็หา
ใช
า
ข้อมูลมาเยอะๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
่ มันทำให้เรารู้สึกแบบ
เขาใส่ใจเขาใส่ใจนักอ่านเขา
ใช่
อืม
รับผิดชอบต่อนักอ่านมาก
อืมใช่เพราะว่าการที่เราอ่านเรารับข้อมูลผิดๆไปอ่ะมันเป็นเรื่องที่นักเขียนควรจะแบบตระหนักถึงมากกว่านี้สรุปก็คือเรื่องนี้สนุกมากสำหรับเรา
อืม
ๆใช่
ประทับใจสุด
ใช่
ประทับใจมากแบบให้ห้าดาวแบบไม่มีอะไรมากักแล้วเราเป็น
ใช่
นิยายจากนักเขียนไทยเล่มแรกเลยที่เราอ่านด้วย
อืมโอ้เหมือนกันเอ๊ะไม่ไม่โอเค
ๆจริงๆก็เล่มแรกเหมือนกัน ไม่ อ้าวอันนี้เล่มแรกเหมือนกันที่มาอ่านแนวสืบสวนของนักเขียนไทยรู้สึกประทับใจมันจบที่ทำให้รู้สึกประทับใจนอนหลับแล้วคืนนี้
ใช่แต่ชอบ เป็นเรื่องที่รู้สึกพออ่านจบปุ๊บต้องรีวิวต่อต้องแบบมันต้องอ่านอะคือต้องไปบอกให้คนอื่นอ่านเพราะว่ามันสนุกมากๆคือแบบรู้สึกว่าใครอ่านก็คงจะ
ใช่
enjoy กับสิ่งนี้ได้
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นเนาะในเรื่องรจเลขกัมมันต์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากสัมผัสประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นน่าทึ่งแบบที่เราพูดคุยกันไปเนี่ยก็
สามารถไปตามอ่านกันได้ที่รจเลขกัมมันต์นะคะ จากสำนักพิมพ์ 13357 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ